สวัสดีครับอ่าคลิปพ่อหมอวิเคราะห์สถานการณ์คริปโตและการเมืองโลกนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษเฉพาะสำหรับสมาชิกรายเดือนนะครับ ทั้งทาง YouTube และทาง Facebook นะครับ ทาง YouTube ก็สมัคร Membership นะครับ โดยการกดจอยนะครับที่ด้านล่างคลิปนี้ตรงข้างๆชื่อช่องนะครับ ที่เป็นคำว่าจอยสมัครสีฟ้านะครับจอยนะครับ แล้วก็ถ้าทาง Facebook สมัครสมาชิกรายเดือนก็กด Support Now นะครับ ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วเสร็จแล้วก็เข้าไปดูกันในกลุ่ม Supporter ได้นะครับอ้าวใครยังไม่ได้สมัครก็สมัครกันนะครับสำหรับทาง YouTube นะครับ พอจบคลิปนี้ปุ๊บมันจะมีthumbnail ขึ้นมานะครับ ก็คลิกเข้าไปดูได้เลย แต่ต้องสมัครสมาชิกรายเดือนก่อนนะ ถึงจะดูคลิปวิเคราะห์สถานการณ์คริปโตกับการเมืองโลกอันนี้ได้อ่ะสมัครกันเลยครับ นี่ขึ้นเลยปุ๊บอ่า <laughs> ไปเจอกันข้างในครับ